โอ้ไฟหน้าสว่างแล้วเนี่ย37ไฟสูงไม่ค่อยสูงว่ะ ไฟสูงมัน ไม่ค่อยสูงเลย เตี้ยไปหน่อยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้มา test ตัว Strom Gorilla นะครับ ของผมเป็นโมเดลไซส์ L นะ แบตเตอรี่ขนาด 60 แอมป์ วันนี้มา test ตอนเช้าจะได้แบบว่า ได้ลองไฟไปด้วยเลย ตอนนี้ 6 โมงกับอีก เท่าไหร่แล้วอ่ะ 14 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะไป test ที่เดิมนะ วิ่งไปทางเส้นแจ้งวัฒนะ แล้วก็ ขึ้นสะพานพระราม 5ป่าวะผมจำไม่ได้ <laughs> เป็นคนพื้นที่แท้ๆแต่จำไม่ได้ ก็ ลองได้ทดสอบไฟไปด้วยเลยว่าไฟ ของกอริลล่าเนี่ย Strom Gorilla เนี่ย สว่างไหมจากเมื่อกี้ที่เห็นก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่า มุมของมันอาจจะก้มต่ำไปหน่อยนะในความรู้สึกผมนะ ไฟสูงเนี่ย คือเนี่ยผมให้ดูไฟสูงไม่รู้จะเห็นว่านะ ไม่เห็นอะไรเลย คือมันสาดไปข้างหน้าเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้ส่องให้โดนรถคันหน้าให้เรารู้ว่าเราเปิดไฟสูงอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องปรับตั้งขึ้นนิดนึงนะผมว่านะ แล้วก็ เรื่องของ ยาง ผมเติมลมยางหลังมา 30 นะครับ ยางหน้าไป 28 แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยผมชาร์จทิ้งไว้ตั้งแต่ เมื่อวานตอนเย็นจนเต็มแล้วผมก็ถอดออกนะครับ ตอนช่วง 6 โมงได้มั้ง 6 โมงเย็น แล้วเช้ามาก็เนี่ย6 โมง 10 6 โมง 15เนี่ยก็ออกมาขี่ลอง test ดูครับ ลอง test ดูว่าเป็นยังไง เมื่อวานได้ลองจับเรื่องของตัว อุณหภูมิของมอเตอร์ไปเหมือนกันนะ แต่ว่าผมบิดหมดปลอกเลยก็คือ อุณหภูมิขึ้นไปถึง 80 กว่าองศาเซลเซียส เยอะไหมนี่ผมไม่แน่ใจว่ะ แต่ถามผมในส่วนตัวผมว่ามันก็เยอะนะ แต่ก็อย่างว่าล่ะผมบิดหมดปลอกเลยนะ ตลอดทางที่ขี่คือบิดหมดปลอกไม่มีประเภทแบบว่าผ่อนเลย แต่ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้บิดหมดปลอกนะ อยู่ในซอยกระเทือน ถามว่า เทียบกับ Cubic เก่าที่ผมแต่งโช้คมาทั้งหน้าหลังเลยนะ YSS นะครับ ตัวไหนโอเคกว่ากันผมบอกเลยว่า <laughs> ตัวนี้ดีกว่าว่ะไม่น่าเชื่อ ทั้งที่จริงๆยางตัวนั้นเนี่ยที่อยู่บน Cubic เนี่ยผม บอกเลยว่ายางดีมากนะยางเป็นของ Bridgestone Battlax นะครับหน้า130หลัง140เติมลมยาง25ด้านหน้าด้านหลัง29นะครับตัวนี้เป็นAngel Scooter ของ Pirelli นะ ก็เติมมาด้านหลังเนี่ย30ด้านหน้า28นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันว่าเป็นยังไง test กันไปครับกลางคืนแบบเขาเรียกว่าอะไรได้ทดสอบไฟไปด้วยเลยเนี่ยช่วงเช้า ยังไม่สว่างเลยนะตอนนี้ ผมก็ ปรับไว้แค่โหมด2นะครับ เห็นไฟไหม ผมว่าไฟมันต่ำไปหน่อยนะต้องปรับขึ้นนะในความรู้สึกส่วนตัวนะเห็นไหมเห็นแนวไฟไหมมันน้อยมากเลยเนี่ย ไฟสูงเห็นประมาณนี้ มันไม่ค่อยสูงอ่ะ ต้องปรับไว้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะปรับยังไงนะเพราะว่าดูแล้วไฟต่ำกับไฟสูงมันดูเตี้ยไป เดี๋ยวต้องปรับครับ ยังไม่รู้ว่าเทียบกับตัว GPS แล้วจะ ต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะแต่ผมได้ลองเทสไปก่อนหน้านี้แวบๆเนี่ยประมาณ ถ้าสมมติไมล์เต็มที่ 88 นะครับ หน้ารถ 88 ตัวรถจะอยู่ประมาณ GPS นะจะอยู่ที่ 78 ก็คือเต็มที่แล้ว นะครับแล้วก็ ที่ลองเทสเนี่ยลงจากสะพานปั๊บกล่องตัด หมายถึงไม่ใช่ตัดแบบตัดกำลังแบบว่าหายไปเลยนะคือรอบความเร็วมันจะตันอยู่ที่ 88 ไม่เกินนี้ พอจะเกินปั๊บ มีอาการหน่วงเข้ามาที่มอเตอร์ทันทีเลย นั่นก็คือสิ่งที่ผมเจอนะนั่นคือสิ่งที่ผมเจอ นี่ก็อยู่เกียร์2จริงๆเกียร์2นี่ถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเกียร์2นี่จริงๆก็โอเคแล้วนะ ความเร็วได้อยู่70เนี่ย แต่ว่า70จริงไหมก็ไม่น่าผมว่าน่ามา60ตามความเร็ว GPS เทสไป ไฟถนนเริ่มปิดแล้ว ขี่รถไฟฟ้ามันก็ดีอย่างนะ เงียบมากได้ยินแต่เสียงลม โอเคอ่ะ เงียบดี ส่วนตัวแล้วเลยแบบรู้สึกหลงไหลแล้วก็ชอบเลยนะเพราะว่ามันเงียบไง ปกติขี่แต่รถเครื่องใช่ไหมมีแต่เครื่องยนต์โหเสียงมันดังอ่ะ หลายคนที่แบบไปต่างท่อมาให้มันดังขึ้นอีกผมโอ้โหไม่ไหววะหนวกหูลงจากรถหูไม่แตกหรอวะ ผมอยากได้เครื่องเงียบวันนี้ไฟฟ้าเป็นคำตอบที่ดีมากเลย เงียบ เงียบฝุดๆแบตเตอรี่เต็ม100นะ เมื่อกี้นี้ตอนออกมาเนี่ยระยะ odometer อยู่ที่37กิโลเมตรนะครับจริงๆตัวนี้น่าเสียดายนะไมล์น่าจะมีบอกในเรื่องของทริปด้วย ไม่มีบอกเลย มีแค่ odo เฉยๆนะครับแล้วก็ตำแหน่งเกียร์ไม่บอก ไม่เข้าใจ ไมล์มันมีบอก ได้นะแต่ว่าในตัวเกียร์ไม่บอก เสียดายเนาะทั้งที่ไมล์จริงๆไมล์มันก็ support นะเอาจริงๆ ไม่เป็นไร ยังไงส่วนใหญ่ก็คงไม่ค่อยได้มองสักเท่าไหร่หรอก คงใช้เกียร์2กับเกียร์3เป็นสำคัญนะเกียร์1มันช้าไปอ่ะเกียร์1ความเร็วมันจะ สุดอยู่ที่ เท่าไหร่วะ30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้อยู่เกียร์2ตอนนี้อยู่เกียร์2ถามว่าเป็นอุปสรรคในการเดินทางกับถนนไหมไม่นะผมว่าไม่นะ ด้วย ตอนนี้ที่ขับอยู่เนี่ยความเร็ว70 71นี่ อันนี้คือเกียร์2นะ เกียร์2อ่ะเปิดเกียร์3ไปเลย แล้วมาดูกันว่าขึ้นสะพานเป็นไงนี่ผมกำลังขึ้นสะพานอันนี้ take ส่งขึ้นมาแล้วนะ มาดูกัน อัตราเร่งดี อัตราเร่งดีบอกเลยอัตราเร่งดีแล้วก็ยางที่ให้มาเนี่ย มันคือเทพ ของยางสกูตเตอร์แล้วนะ Pirelli Angel คู่หนึ่งเอาจริงๆเลยราคาตลาดอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,000 กลางๆนะถือซะว่ามีค่าใส่ด้วย นะครับร้านตีไป 3,000 กว่าก็ไม่เป็นไรราคาขาย กับ ราคาตั้งมันก็อาจจะต่างกันได้นะครับ เสียงลมอาจจะดังนะผมไม่แน่ใจที่ผมใส่ dead cat มาในไมค์แล้วด้วยนะ ตอนนี้หน้าไมค์ฟ้องอยู่87นะครับ GPS เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยบิดหมดแล้วตอนนี้ไม่มีเหลือแล้วนะบิดหมดปอกแล้ว หน้าไมค์88แล้ว หมดปอกครับหมดปอก บนสะพานอยากจะต้องหมดปอกนิดนึงนะ คน วิ่งกันใช้ความเร็วนะครับ ช่วงล่างสำหรับผมถือว่าดีมากเลยนะ คิวบิกผมนี่แต่ง ไว้หน้าหลังเนี่ยยังแบบ ไม่นิ่มขนาดนี้เลยเอาจริงๆแล้วก็ X-Max ผมก็เหมือนกัน X-Max ผมก็แต่งเหมือนกัน ไว้หน้าหลังเหมือนกันก็ยังจะกระเทือนกว่านี้เลยอันนี้แบบ feeling ดีอ่ะ อาจจะเป็นที่ตัวเบาะด้วยมั้งเบาะนิ่มดี เบาะนิ่มดีนะครับส่วนตัวผมว่าตัวเบาะกับตัวผมมันจะเตี้ยไปหน่อยนะในความรู้สึกทำให้แฮนด์ที่ใส่มาเนี่ยมันยก ขี่นานๆไม่รู้เมื่อยเปล่าผมสูง178แต่ก็อย่างว่าแหละอาจจะทำมาเผื่อให้คนอื่นใช้งานคนที่รูปร่างสันทัดกว่านี้นะ เพราะส่วนใหญ่น่าอยู่ประมาณ170ต้น170ต้นก็น่าจะโอเค นะครับ เนี่ยอันนี้ลงสะพาน ก็ยังคุมอยู่ที่88ไม่เกิน ความเร็วน่าจะตันอยู่แค่ตรงนี้แหละหน้าไมล์นะแต่ความเร็ว GPS จริงเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้ วิ่งกันไปครับ ยาวๆ ถนนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคือมันโล่งๆไงแล้วก็ แสงมันไม่ได้จ้ามากนะผมว่ากำลังดีเวลามาถ่ายทำเนี่ยภาพมันก็ดูสวยดีนะ เพื่อนๆอาจจะมองถนนแบบนี่เห็นไหมมีตัด จะเรียกว่าตัดก็ไม่เชิง drop กำลังเมื่อกี้ขึ้นไป89แล้วก็ drop เลย วิ่งมา5 โล 5 โลกว่าแล้วโอ้โหขอเลยนะเนี่ยเอาอีกแล้ว ส่วนเล่นเนี่ย ขอเลยครับอย่าทำเลย ถ้าคุณตายคนเดียวไม่เป็นไรนะ ทำเพื่อนร่วมทางตายไปด้วยนี่บาปกรรมมากเลยนะถึงเวลา มานั่ง เสียใจทั้งญาติพี่น้องอีก นะดูสิ ความเร็วนี่คือเดินทางสบายๆนะใครที่คิดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเอามาเดินทางแบบด้วยความเร็ว ใน ชีวิตจริงไม่ได้นี่ผมว่าก็ไม่ใช่นะดูดิ ขี่ได้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดเลยเอาจริงๆ ใช้ได้ครับ อันนี้คือผมใส่เกียร์3อยู่นะ ใส่เกียร์3อยู่ ความเร็วก็เลยแบบสุดๆหมดปอก เดี๋ยวดูว่ากลับไปถึงบ้านแล้วแบตเตอรี่จะเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็ต้องยอมรับว่าคงจะเปลืองอยู่เพราะว่าปิดหมดปอกตลอดทาง เนี่ยเดี๋ยวจะไปขับรถข้างหน้าแล้ว เฮ้ยแต่สะพานข้างหน้าน่าลองนะโคตรสูงเลยเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมโอ้โหมันโคตรสูงเลยนะดูดิ ไปลองกัน ว่าขึ้นสะพานขนาดนั้นจะเป็นยังไงนี่ดูดิ โอ้ยสูงเว้ย รถเครื่องธรรมดามาผมว่ายังมีอื่นเลยนะเอาจริงๆมันสูงนะสะพานเนี้ยลองดูครับว่าเป็นยังไงสูงขนาดเนี้ย อันนี้ตอนนี้ที่ขี่นี่คือไกลกว่าตอนที่ผมขี่บีเมอร์อีกนะ ดูครับ ว่าไมล์มันจะ ความเร็วลดไปแค่ไหนเมื่อกี้นี้88ตอนนี้ ขึ้นมากำลังจะถึงสุดของสะพานแล้วนะได้ความเร็ว85ผมถือว่า ความเร็วตกไปนิดเดียวเองนะเหลือ84 ไปไงสะพานแม่งโคตรสูงอะ85แล้วแสดงว่าพ้นจุดสูงสุดของสะพานไปแล้วนะตอนนี้ก็คือกำลังลง โอ้โห วิวโคตรดีว่ะจริง นานแล้วไม่ได้มาเส้นนี้สองข้างทางส่วนใหญ่ยังเป็นแบบ ยังมีพวกไร่นาอยู่บ้างนะตรงเนี้ย ความเร็วหน้าไมล์89ครับ โอ้ วิวดีจริงๆ อันหนึ่งที่ อาจจะเป็นปัญหาบ้างก็คือเรื่องของ การคุมความเร็วอ่ะเนี่ยพอเราบิดปุ๊บมันจะกระแทกตัวออกเงี้ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องปรับตัวการใช้งานของรถไปครับ อยากได้การตอบสนองที่ดี มันก็แบบนี้แหละ พอถ้าไม่อย่างนั้นนะมันจะต้องแบบทำการหน่วงตัวแบตนิดนึงอะไรเงี้ยให้หน่วงตัวคันเร่งนิดนึงมันก็จะรู้สึกออกตัวช้า เนี่ย เป็นข้อเสียหนึ่งของตัวรถไฟฟ้านะคือ ขึ้นเดินทางมาเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเรามา เพราะเราเงียบไง โหใต้สะพานตรงนี้แม่งเย็นเว้ย ไอตัวนี้มัน ยึดไม่ดี เปิดบันทึกบ้าง ไม่กล้าเข้าโค้งแรงยางยังใหม่อยู่ โอ้โหได้ยินเสียงเอียดไหม <laughs> ผมเคยล้มมาก่อนผมกลัว <laughs> กลัวไปเลยอ่ะมันหลอนไปเลยอ่ะจริงๆดูไฟตรงนู้นนะผมไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหม ไม่เห็นจริงด้วยนะ ไฟสูงใช้ไม่ได้ต้องปรับ สูงต่ำเนี่ยผมว่าไฟมันต่ำไป ต้องปรับให้สูงกว่านี้ โอ้โห สุดยอด ขี่ดีขี่ดีมาก แมลงเต็มหมวกกันน็อกเลย ข้อเสียของการขี่มอเตอร์ไซค์ช่วงเช้าอะ แมลงเต็มหมวกกันน็อกเลย ไม่เหลือ83เป็นไงโอ้วิวดีอ่ะ วิวดีครับวิวดี ขี่มาแล้ว9โล 9โลจะ10โลแล้ว ใช้ได้เลย เมื่อเช้านี้อุณหภูมิอยู่25องศานะครับแถวนนท์ ดูไปครับยาวๆ ดูที่ว่าแบตเตอรี่60แอมป์ผมจะ ลดไปแค่ไหน เพราะตอนซื้อเนี่ยผมก็ซื้อตอนแรกจะเอาไซส์ M แบตเตอรี่40แอมป์เนี่ยคิดไปคิดมาแล้วเอา60ดีกว่า เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมัน swap ไม่ได้นะถ้าจะเอา swap ได้เสียเงินอีกผมก็เลยไม่เอาดีกว่า เอาเป็นแบบไม่ต้อง swap นี่แหละแล้ว60แอมป์นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดเวลาใช้งานจริงด้วย อาจจะแบบว่าขี่แล้วออกนอกสถานที่ที่เราเคยวิ่งประจำอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลนะครับว่า แบตพอหรือเปล่า กับ อนาคตอ่ะคือพอแบตเตอรี่มันเริ่มมีการเสื่อมเกิดขึ้นเนื่องจาก cycle ของการชาร์จใช่ไหม เราก็จะได้แบบ มี buffer เหลือใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับเพราะไม่งั้นพอถึงเวลาพอ buffer พอถึงเวลา buffer มันน้อยอ่ะ พอแบตมันเริ่มเสื่อมลงไปเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้ระยะของการวิ่งเนี่ยมันลดลง แล้วสุดท้ายก็ไม่พอใช้ พอไม่พอใช้ถึงเวลานั้นต้องไปนั่งอัปเกรดซึ่งจริงๆแบตเตอรี่มันยังใช้ได้ต่อเนี่ย ใช่ไหมมันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว buffer ไปแล้วกัน ก็จ่ายต่างกัน10,000นะ จ่ายต่างกัน10,000นะเพราะว่าตัว ไซส์ M มัน 54,900 เนี่ยตัว ไซส์ L มัน 64,900 แต่ความต่างเนี่ยมันยังได้ตัว charger 10 แอมป์มานะ ตัวนี้ผมได้ charger 10 แอมป์ ถ้าเอาตัวไซส์ S กับไซส์ M จะได้ charger 5 แอมป์ ซึ่ง 5 แอมป์ผมว่ามาชาร์จด้วยกับตัว Type 2 เผื่อเราไปฉุกเฉินใช้นอกสถานที่เนี่ย กำลังวัตต์อาวชาร์จมันน้อยไป 5 แอมป์มันอยู่ประมาณสัก พันกว่าวัตต์เท่านั้นเอง 1.3 กิโลวัตต์ประมาณนั้นนะ ตัวเลขกลมๆนะผมไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขคำนวณไม่รู้ไม่ได้ดูเลย แต่ถ้าเป็นตัว 10 แอมป์เนี่ย มันก็จะได้อยู่ประมาณ 2,400 วัตต์ 2.4 เควัตต์ ซึ่ง ก็ทำให้เราสามารถชาร์จประจุแบตเนี่ยให้มันกลับมาเต็มเร็วขึ้นเวลาที่เราไปชาร์จ Type 2 นอกสถานที่ ผมเลยว่ามันเป็นข้อได้เปรียบไหนๆก็มี Type 2 ติดกับรถอยู่แล้วใช่ไหม มานั่งชาร์จช้าๆโอ้โหมันก็ไม่ทันกินอ่ะ ข้างหน้านี่ มอไซค์150เขาก็วิ่งด้วยความเร็วมาตรฐานนะ ก็ยังตามเขาทันเห็นนะ ได้อยู่ ไม่น่าเกลียด เนี่ยเข้าโค้งเนียนๆเลยนะจริงๆ เริ่มสว่างแล้วตอนนี้ วิ่งมา 12.5 กิโลแล้วนะ กับ วิ่งไป 35 นาที ยกหน่อยครับโค้ง มาปรับแล้วเหลือเกียร์2ก็ โห พอเกียร์2ปั๊บ เหมือนรถมีอาการดึงให้ด้วยนะเนี่ยบิดแล้วก็ ไม่ได้ไหลเพิ่มด้วยนะเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าถ้าลงเขาเนี่ยผมเกียร์1เลย เฮ้ยมันมี engine หน่วงเว้ย เนี่ยพอเกียร์1ปั๊บมันมีการดึงที่มอเตอร์ครับเพื่อนๆ เฮ้ยแบบนี้โอเคนะเวลาสมมติ เราจะลงเขาหรือว่าเป็นเนินชันนานๆยาวๆใครใช้ต่างจังหวัดเนี่ยปรับเกียร์ครับ เพราะตอนแรกเนี่ยไอ้เบรกเนี่ย มันไม่มีการ generate ไฟกลับเข้าไปนะ คือไม่มี e brake อะพูดง่ายๆอันเนี้ย แต่ พอปรับเกียร์เฮ้ยมันหน่วงให้เว้ยเฮ้ยอันนี้ใช้ได้เป็นความรู้ใหม่ที่ผมเนี่ยเพิ่งมารู้มาลอง แล้วก็ คันนี้มันจะได้เปรียบเหมือนมอเตอร์ไซค์ปกติตรงที่ เวลาเราเบรกแล้วคอคันเร่งไปด้วยเนี่ยมันจะไม่ตัดกำลังมอเตอร์ครับ มอเตอร์ยังสามารถจะทำงานได้อยู่เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ปกติ feeling นี้ผมชอบนะ เพราะหลายคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จะมีการคอคันเร่งพร้อมเบรก เพื่อใช้ในการคุมความเร็ว ถ้าเป็นพวกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ได้พอเบรกปุ๊บตัดกำลังมอเตอร์เลยมีดีมีเสียนะฟังก์ชันเนี้ย มีดีมีเสีย บอกเลย เพราะว่าบางคนแบบอาจจะแบบเขาเรียกอะไรตกใจอ่ะพอเราบิดคันเร่งปั๊บมอเตอร์ทำงาน ตัว เบรกกดไปปรากฏว่ามอเตอร์ยังทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งกำลังทำให้ระยะเบรกมันไม่ได้หรืออาจจะเบรกไม่อยู่สำหรับคนตกใจอ่ะแต่ถ้าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขา ก็จะชินแล้วไง ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็น10 ปีแล้ว ขี่ตั้งแต่ สมัยเรียนมหาลัย กี่ปีแล้วล่ะ <laughs> นะครับ ตอนนี้อยู่เกียร์2นะปรับมาเกียร์2แล้ว ขี่ดีครับ เดี๋ยวไปวัด ตัว มอเตอร์อีกทีหนึ่งว่าความร้อนเท่าไหร่หลังจากขี่มานะครับผมก็จะยืนเกียร์2จนถึงบ้านเลยแล้วกันว่า ความร้อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงเหมือนกับเราใช้ในชีวิตประจำวันปกติเราคงไม่บ้าบิดพลังแบบเต็มที่ตลอดเวลานะผมว่านะ ก็ใช้ประมาณนี้ตอนนี้ที่เห็นหน้าไมค์เนี่ย ไมค์ตอนนี้ฟ้องอยู่ที่ 75% ผมเปิดไฟหน้าไปด้วยนะอย่าลืมก็จะเป็นการกินพลังงานอีกชุดหนึ่ง ไฟเลี้ยวคันนี้ผมว่าแม่งโคตรสว่างนะเอาจริงๆไฟเลี้ยวสว่างมาก เนี่ยจังหวะที่เราเข้า โค้งเตรียมเลี้ยวอะไรแบบนี้เบรกมันพอเราเบรกใช่ไหมแล้วเราบิดคันเร่งอ่ะมันจะไปต่อได้เนี่ยมันเนี้ยมันเหมือนมอเตอร์ไซค์ทำให้รู้สึกว่าไม่ขาดตอน ผมขี่ไอ้ Dreamer โอ้โห ตกใจอ่ะด้วยอารามแบบเราเคยใช้มอเตอร์ไซค์บ่อยใช่ไหมบิดคันเร่งพร้อมเบรกไปด้วยเนี่ยตกใจเฮ้ยรถเป็นไรวะบิดแล้วไม่มา อันนี้คือแบบ feeling เดียวกับมอเตอร์ไซค์เลยเอ้ยอันนี้ชอบมากจริงๆชอบตั้งแต่วันลองแล้ว ยังทำให้รู้สึกเลยเอ๊ะเราพูดผิดหรือเปล่าว่า เบรกแล้ว ตัวความเร็วมัน ไม่ได้ตัด สรุปก็ไม่ได้พูดผิดนะ นี่ปรับเกียร์3เลย ขิงหน่อยขิงหน่อย ขิงหน่อยคีเวเมื่อกี้คีเว ขิงหน่อยครับขิงชาวบ้านหน่อยครับว่านี่รถไฟฟ้ามาแบบนิ่มๆยางแบบดีมากนะจริงเข้าโค้งแบบโคตรดีเลย นี่เป็นไงครับนี่รถเครื่องพวก110 110 125นี่โดนแดกนะครับ จะมีเวฟ100มั้งรู้สึกอันนี้ฟีโน่110ไปนิ่มๆ ไปแบบให้เขางงว่ารถอะไรวะ <laughs> นิ่มๆครับนิ่มๆ เป็นไงแซงนิ่มๆเลย เว็บไอ ใครบอกรถไฟฟ้าไม่แรงนี่บอกก่อนไม่จริงนะ อาจจะเป็นเรื่องของ มอเตอร์มั้งหรือใครที่ไปซื้อพวกตัวถูกๆผมบอกกันเลย ซื้อพวกตัวถูกๆแล้วจะเอาดีบางทีมันก็พูดยากว่ะ ข้อเสียอย่างเดียวของรถไฟฟ้าก็คือพิสัย เพราะว่าแบตเตอรี่ที่ได้เนี่ย บางคนแบบจ่ายแบบ เรียกอะไรอ่ะ มีงบจำกัดใช่ไหมก็เลยซื้อแบบแบตเตอรี่น้อยมามันก็เลยทำให้ระยะของการขับเนี่ยมันไปได้ไม่ค่อยไกลแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของน้ำหนักครับ พอแบตเตอรี่ลูกใหญ่มากเนี่ยมันจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ น้ำหนักเยอะครับ อย่างผมเนี่ย60 แอมป์เนี่ยผมตีว่าแบตเตอรี่ผมน่าจะมี20กว่าโลนะ น้ำหนักรถ70กว่าใช่ไหมเจอแบตเตอรี่เข้าไปอีก ผมคันนี้ผมว่ามีน่าจะมี120อ่ะเดานะ เป็นไง อันหนึ่งที่ต้องระวังเลยคือรถไฟฟ้ามันเงียบอ่ะเพราะฉะนั้นพอเราแซงขึ้นมาปั๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต้องระวังรถข้างๆเขาไม่รู้หรอกนะว่าเรามาเพราะมันเงียบมาก อาจจะต้องเผื่อระยะของการ แซงห่างๆเขาหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรามา หรืออาจจะบีบแตรให้สัญญาณอะไรอย่างเงี้ย ผมกลับเข้ามาในซอยบ้านแล้ว ขี่โคตรดี เจ๋งเลย ฟิลดีมากเลยจริง ขี่แบบ เงียบสบายชอบ อย่างเดียวเลยคือสัญญาณกันขโมยโคตรดัง กันขโมยดัง ต้องหรี่เสียงนะ จริงผมให้เขาหรี่ไปแล้วแต่แบบลืมหรี่โรงงานลืมหรี่มาให้ผมก็คือปิดตัวฝาครอบลำโพงนั่นแหละ เดี๋ยวไว้รอเขามาแก้ให้เขามาปิด จะแกะเองเกรงใจเดี๋ยวกลัวหมดประกัน <laughs> มี engine หน่วงจริงด้วยผมปรับไปเกียร์หนึ่งมันดึงหน่วงลงเลย เจ๋งดีเว้ยเจ๋งดี ดูดิเขาไม่รู้เรื่องเลยนะว่าผมมาเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามอเตอร์อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ยังไงดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบนะครับกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม EasyEasy6395